อีหยังอยู่ในกล่องวะ อืม ได้ไปใส่วะ สวยไปใส่วะ ไปอยู่เลย เจ้าเจ้าเจ้ามานี่มาหาพ่อดิเจ้าเขาเจ้า มาหาพ่อก่อนเร็วๆ มานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็วๆ เป็นเห็นหยัง มีหยังกินบ่ มานี่นั่งลงนั่งลงนั่งลงมานี่ก่อน มานี่ก่อน เสื้อกูปะเนี่ยเจ้า นั่งลงมานี่มานี่ นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนเร็วๆ อยากกินสาหร่ายใช่ปะ อยากกินสาหร่ายใช่ปะแม่นอยากกินครับว่าให้กินบ่นั่งนี่อ่าอยากกินสาหร่ายอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง เออขอมือขวามือ ซ้ายมือมันร้อนพัดลมไปเปิดพัดลมดิไปเปิดพัดลมหน่อย เลี้ยงมาหยังเลี้ยงมาแหละใส่บ่ได้เลี้ยงมาให้หยัง เปลืองเขาซื้อไปเปิดพัดลม เปิดพัดลมเนี่ยพัดลมอยู่ตรงนู้นน่ะไปเปิด ไปลากพัดลมมาไปถามมันดูน่ะพัดลมอยู่ใส่ไปลากพัดลมมาเร็วๆพ่อร้อนเร็ว พัดลมอยู่ใส่เก่ง
นี่แม่ข้าวเจ้าข้าวเจ้าข้างตู้เย็นเนี่ย
ใส่พัดลม
สวย
ไม่หยัง
สวยเปิดประตูเอ้ยเปิดพัดลมให้หน่อยเร็ว
สวยสวยมันใช้ง่ายอยู่อีสวยมันบอกรู้เรื่องสวยไปเอาพัดลมมาเปิดพัดลมอยู่ข้างนอกไปเอามาให้พ่อหน่อย เร็วเร็วเร็วเลี้ยงเสียเขาเสียเงินนะมันใส่มันยากนะเบิ่งกูไปเบิ่งพัดลมก่อน
เจ้าเจ้าเอาพัดลมมาเอาพัดลมมานี่พัดลมอยู่นี่พัดลมตัวนี้พัดลมตัวนี้ตัวนี้
ไปเบิ่ง ยกให้กูแน่ ไปเอาพัดลมมาไปเอาพัดลมมาใส่ให้มันได้แน่โอ้ ยกมาไปเนี่ย เออสอนมันสอนมัน
นี่นะเวลาเข้าเข้าพัดลมนะก็ถือมาแบบนี้นะ
สอนมันเออ เออถือมาเออ
ข้าวเจ้าต้องเดินสองขาได้เข้าใจเปล่า
ต้องถือมาที่หลังถือพัดลมมาอย่างนี้นะจำไว้
แล้วก็วางไว้
หาปลั๊กมาเสียบ
ปึ๊บ แล้วก็จับมานี่มานี่ดูนี่ดูนี่มาเสียบปลั๊กตรงนี้มานี่
เสียบ เบิ่งมันเห็ดกูโลดเบิ่งบักมนุษย์มันเห็ดกูโลดสวยมึงเบิ่งมันเห็ดกู
มานี่มานี่ มานี่ดัดมาดัดมา
ไฟดูดกูตายแล้วแม่บัดนี้
ปึ๊บ
เปิดพัดลมให้พ่อด้วย
ดูนี่
เปิดพัดลมให้พ่อ
เปิดเปิดนี่บกบกมา
เปิดพัดลมให้พ่อบายปึกมึงก็สลาดแต่ว่า
เรียบร้อย
จักป้ากูเฮ็ดหยังบักกูเขยเอ้ย
ดาว
มันก็
ขี่
มันก็เก่งแท้ บาย ก็สลาดใส่กูเนี่ยแบ่งใส่กูเนี่ย ใส่กูเนี่ยกูอยากเอาพัดลมเร็วๆใส่กูเนี่ยเร็วๆ ใส่กูเนี่ยโอ๊บปากกูขึ้นเหม็นแต่ว่า โอ้ยข้าเจ้าเก่งยังเลยแบบพัดลมให้พ่อด้วยเออต้นอย่างนี้ใช้ได้ใช้ได้เก่งมากมาขอบคุณครับก่อน ขอบคุณ ขอขอมือหน่อยขอมือหน่อยเร็วๆเร็วๆคนเก่งขอมือหน่อยขอขอมือหน่อย ขอมือหน่อย เอาไปเลยไม่ต้องมาคู อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง เออ พี่น้องเอ้ยเบิ่งมันทำลายหมาได้อพี่น้องเด้อด่ามันให้แน่เบิ่งมันบังคับหมาใส่แรงงานหมานำหมานี่เป็นหมาแบบนี้ต้องบ่มีสิทธิ์ที่จะเฮ็ดหยังจังซี่แบบนี้มันบ่ใช่ ร้อนอ่ะพัดลมไปเก็บไปไปเก็บไปอยากเปิดแอร์ละ เร็วๆ ไปใส่มันไหนนะ ไปเรียกยายมาดิไปเรียกยายมาดิ ไปเรียกยายมา มึงเกิดมาเพื่ออะไรเนี่ยฮะ ฮะเลี้ยงมาใส่กับบ่ได้ฮะ
รอบ่มาแต่ท้องนี่ครับ
คันเขาจะพิษ คันกูสิพิษนั่งซื่อๆกูก็พิษ หมาบ่ใส่ ทำอะไรกับพิษเออชีวิต บ่น่ามีเจ้านายแบบมึงเลยวะ มานี่ดูสวยมานั่งรับโทษน้ำกูดู เฮ็ดหยังกับพิษเว้ยเซ็งนอนกันดอกอื้อเซ็ง เฮ้ยพัดลมอยู่ตัวนี้นี่ตัวนี้นอนต่อพัดลมก่อนดอกผู้ใดใหญ่พัดลมมาทางไหนวะเออพัดลมก็เย็นแต่ว่า โอ้โหสวยไม่ต้องไม่อ้าปากใส่พัดลมได้ไหมลูก ใส่บ่ได้ได้ซูนี่นะ ซุ่มหมาปึกเออไปเปิดตู้เย็นให้หน่อยเอาเอาของกินตู้เย็นมาให้หน่อยไปเปิดตู้เย็นเอาของกินในตู้เย็นมาให้หน่อยเร็วๆดูวิธีจะเปิดตู้เย็นมานี่มาเร็วๆมาดูตู้เย็นมามาดูตู้เย็นมีของกินเนี่ยเนี่ยเปิดมาดูดูตู้เย็นเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เปิดง่าย เออปัญญาอ่อน กูเนี่ยปัญญาอ่อน อันที่จริงกูรู้เด้มึงบ่ได้ใส่กูดอกมึงตั้งใจใส่คนซื่อๆนี่ล่ะ <laughs> มึงตั้งใจล่อมึงตั้งใจถ่ายคลิปล่อให้คนเถื่อนพัดลมมาให้มึงซื่อๆมึงนี่มันสลาดมึงล่อคนบักกันนี่ก็โง่โง่กูนี้กันดอก โง่ไปตามเขา ล่อ ทำท่าใส่หมาที่จริงใส่คนบักนี่กันเล่นไปน้ำเขาเนาะ
จริงพระเจ้า
มึงคือโง่แต่เก่ง
อีหลีบอกแม่ง จริงพระเจ้า
มึงนี่บ่สลาดซะมันเลยนี่มึงบ่เห็นหน้ากูบ่นี่กูเซ็งอยู่นี่โอ้มันหล่อใส่เฮาบักกันนี่
โอ้
อย่ามาหอม ไปกันดอกเซ็ง บ่รู้ล่ะพัดลมอยู่ไสกูก็อยู่นั่นเพราะกูอ้วน